สวัสดีค่ะ เจอกับหมอทรายนะคะ คลิปดูดวงรายสัปดาห์ค่ะ สัปดาห์ของวันที่ 27 ธันวาคมถึง 2 มกราคมนะคะ ดูว่าในช่วงสัปดาห์นี้มีอะไรที่คุณต้องรู้ ไพ่จะบอก ไพ่จะเปิดทาง ไพ่จะช่วยคุณได้แบบไหนบ้างนะคะ โดยใช้ไพ่24นะคะสำหรับนี้ค่ะกับหมอทรายนะ ทุกคนติดตามหมอทรายได้ทางช่องทางนี้คือ YouTube แล้วก็ YouTube ช่องหมอทราย แล้วก็เพจ Facebook นะคะ เพจหมอทรายนะคะ เข้าไปสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทักเข้าไปในแชทเพจได้เลยค่ะ แล้วรอนะคะ เดี๋ยวหมอทรายตอบนะคะ ช่วงนี้สำหรับที่บ้านยังไม่ได้เปิดรับดูนะคะ จะปิดก่อนเนาะ ส่วนดวงรายสัปดาห์ก็จะลงประจำทุกอาทิตย์แบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้ลงไปแล้วในดวงประจำปี 2565 สำหรับใครที่อยากทราบว่าโอเค ปีหน้าจะเป็นยังไงบ้าง ปีชงไงโอเค มีลงหมดแล้วนะคะ ในช่อง YouTube ตามได้ค่ะ ตามวันเกิดของตัวเองดูตามวันเกิดค่ะ ดูให้แล้วแบบทั่วไป แล้วก็ภาพรวมๆในปี 2565 ดูไปแล้วลงไปแล้วนะคะ ครบทุกวันแล้วค่ะ 7 วันครบถ้วนลงไปแล้ว ก็เข้าไปติดตามนะคะ ดูในช่อง YouTube หมอทรายนะ ส่วนวันนี้ตอนนี้ของเราคุณเปิดเข้ามาเจอแบบนี้ก็เป็นคลิปดูดวงรายสัปดาห์ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่วันอาทิตย์ก่อนเลย สัปดาห์นี้ 27 ธันวาคม 2564 ถึง 2 มกราคมข้ามปีเลยนะคะ สัปดาห์นี้เป็นคลิปดูดวงรายสัปดาห์ที่แบบข้ามปีกันเลยทีเดียว ข้ามปีต้องมีอะไรดีๆแน่เลย อะไรดีๆแน่เลย ฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาเตรียมรับมือในช่วง สุดสัปดาห์ด้วย แล้วก็ช่วงสิ้นปีเนาะ ดูซิว่าใครมี plan ไปไหนเที่ยวยังไง แล้วก็วางแผนกันแบบไหน บางคนทำอะไรกันอยู่ โอเค สัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์สิ้นปีนะคะ 21 ธันวาคมถึง 2 มกราคม โอเค ไปที่วันอาทิตย์ก่อนเลยค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้เป็นยังไงคุณดูวุ่นวายนะคะ <laughs> คนอาทิตย์คุณดูวุ่นวายนะ คุณดูรู้สึกแบบอ๋อเหนื่อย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 ฉันต้องการการพักผ่อนแล้วแหละ คือหาเพื่อนแล้วอะคือวันอาทิตย์หาเพื่อนนะคะ คือวันอาทิตย์เป็นช่วงเวลาที่คุณหาเพื่อน หาพวก หาแก๊ง หาแก๊ง ซึ่งอาจจะแบบว่าเรียกว่าโอเค คนละทิศละทางนิดนึงนะคะ พรรคพวกของคุณ คนอาทิตย์นี่คือเป็นช่วงเวลาที่แบบเหมือนต้องการมีแบบมีแผนแล้วแหละ แต่ว่าอารมณ์แบบพรรคพวกรวบรวมสมัครพรรคพวกได้ไม่ครบ ฉะนั้นคนวันอาทิตย์โอเค เดี๋ยวไปเที่ยวนะคะ ออกแนวแบบมีทะเลทะเลนิดๆ มีปฏิบัติธรรมก็มีนะบางคนนะอารมณ์แบบปฏิบัติธรรมเที่ยวแล้วก็หาเพื่อนไปเที่ยว แต่วันอาทิตย์โชคดีนะคะ คือวันอาทิตย์เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่คุณแบบเหมือนหาความสุขให้กับตัวเองได้และในระดับหนึ่ง แล้วคุณแบบมีโชคอ่ะ มีโชคส่งท้ายอ่ะ ฉะนั้นคนวันอาทิตย์มีโชคส่งท้ายปลายปีนะคะ ปลายปีก็คือใน ช่วงอาทิตย์นี้คุณก็จะมีโอกาสที่จะแบบรับทรัพย์รับโชคเงินเข้าถูกหวยถูกลอตเตอรี่สิ้นปีรับปีใหม่คุณมีโชคค่ะวันอาทิตย์ปังสุดๆไปเลยฉะนั้นคนวันอาทิตย์มีโอกาสของโชคลาภมีโอกาสของการรับทรัพย์มีโอกาสของความแบบโชคดีสำเร็จแล้วก็เหมือนกับคุณเหมือนสิ้นปีของคุณน่ะมันเป็นอะไรที่คุณแบบไม่เอาละทิ้งละฉันจะไปพักผ่อนฉันจะไปเที่ยวฉันจะไปแบบขอแบบไปชิลไปนั่งชิลดูพระอาทิตย์ตกดูพระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไปต้องการ feel แบบสบายๆกินอาหารอร่อยแล้วก็มีความสุขกับการ รับธรรมชาตินิดนึงนะคะฉะนั้นโอเคได้เที่ยวได้พักผ่อนกันไปแล้วมีโชคลาภด้วยที่สำคัญคนวันอาทิตย์โชคลาภสัปดาห์นี้นะคะมีโชคลาภได้จากเบอร์โทรศัพท์ได้เลขจากในโซเชียลในเฟซในไลน์อะไรแบบนี้ได้เลยหลักๆก็ซื้อเลขเบอร์โทรศัพท์นะคะตัวเลขที่นำโชคให้คนวันอาทิตย์ชัดเจนเลยค่ะ529นะคะในสัปดาห์นี้นำโชคให้แล้วคนวันอาทิตย์เองก็จะแบบดวงโดดเด่นใช่ไหมในเรื่องของความรักอีกต่างหากความรักสัปดาห์นี้สำหรับคนโสดนะคุณก็เป็นความโสดแบบรู้สึกว่ามันก็มีคนเข้ามาให้คุยได้นะคะฉะนั้นคุณก็จะมีโอกาสของการพูดคุยสื่อสารเจอคนที่เหมือนกับคุยกันได้อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเหมือนกับเป็นช่องทางเป็นความสุขแบบมีเพื่อนมีมิตรเพิ่มขึ้นได้เจอคนที่รู้สึกว่าคุยได้คุยถูกคออะไรอย่างนี้แต่สำหรับคนมีคู่ สัปดาห์นี้ ช่วง สิ้นปีแบบนี้อาจจะดูแบบขัดอกขัดใจกันสักนิดหนึ่งเหมือนกันนะคืออาจจะแบบว่าบางคนอาจจะอยากพักบางคนอาจจะอยากเที่ยวอาจจะแบบสวนทางความคิดกับแฟนตัวเองนิดนึงว่าจะไปไหนดีจะอะไรไหนดีจะอารมณ์ไหนดีฉะนั้นคือวันอาทิตย์ถือว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คุณพร้อมทิ้งทุกอย่างและไปหาความสุขให้กับตัวเองไปซึมซับบรรยากาศไปรับแสงแดดไปรับแบบว่ารับลมทะเล ไปเจอพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกไปเห็นความสุขไปค่ะไปค่ะมันต้องพักมันต้องพักเป็น feel แบบนั้นเป็น feel แบบไม่เอาแล้วใครจะ ดุจะด่าจะว่าใครจะชิงใครจะชังใครจะอะไรช่างหัวมันและฉันไปละฉันไปหาความสุขสงบให้กับตัวเองแล้วแหละโอเคปล่อยวางเขาเรียกปล่อยวางละทิ้งทุกสิ่งอย่างไปหาความสุข เสริมดวงก็แบบขึ้นมาได้ดีจริงๆเสริมดวงก็เป็นอารมณ์แบบเที่ยวค่ะดีแล้วเพราะว่ามันต้องการ energy ใหม่ให้กับตัวเองต้องการพลังใหม่แล้วก็ทำบุญแบบไม่ต้องเตรียมตัวทำบุญแบบไม่ต้องเจาะจงคือคุณไม่ได้ต้องเตรียมพร้อมที่จะเป็นทุนแต่เมื่อไปเจอแล้วช่วยเขาได้ช่วยให้เขาได้ให้บริจาคได้บริจาคทำบุญที่มันเป็นบุญที่มันเกิดขึ้นโดยกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะยิ่งทำให้คุณแบบโอ้รับทรัพย์รับโชคเข้าไปใหญ่ยิ่งทำให้คุณดวงดีเข้าไปใหญ่ไม่ต้องทำบุญโดยการจัดเตรียมอะไรให้มันแบบยิ่งใหญ่สวยงามหรือต้องเตรียมพร้อมที่จะไปทำแต่ให้รีบหรือให้เร่งแบบว่าพอเห็นแล้วแบบช่วยได้ช่วยเลยให้ได้ให้เลยเป็นการทำบุญแบบไม่ต้องเตรียมพร้อมเป็นการทำบุญแบบกระทันหันที่มันมาแบบเฉพาะหน้าเฉพาะกิจของคุณตรงนั้นเพราะมันจะทำให้คุณยิ่งรับโชครับทรัพย์แล้วมันจะทำให้คุณยิ่งแบบดวงดีขึ้นไปอีกนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ค่ะไปต่อที่วันจันทร์นะคะในสัปดาห์นี้ คนวันจันทร์ในช่วง 27 ธันวาคมถึง 2 มกราคมสำหรับคนวันจันทร์เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดูคนวันจันทร์จริงจังนะ <laughs> ทำไมคุณถึงจริงจังขนาดนี้ดูจริงจังมีเดินทางค่ะอ๋อจริงจังเรื่องเดินทางนะคะจริงจังเรื่องเดินทางฉะนั้นคนวันจันทร์จริงจังวางแผนมีแบบมี step คือทุกอย่างต้องแบบวางแผนก่อนเป๊ะๆ1 2 3 4มี plan ชัดเจนฉะนั้น เดินทาง ได้เดินทางไปต่างจังหวัดด้วยที่สำคัญฉะนั้นคนวันจันทร์เดินทางออกต่างจังหวัดไปไม่เที่ยวเขาก็เที่ยวแบบแม่น้ำภูเขาทะเลอะไรก็ว่าไปคืออารมณ์แบบนี้แหละอารมณ์ออกต่างจังหวัดเที่ยวภูเขาเที่ยวแม่น้ำเที่ยวทะเลฉะนั้นเดินทางได้ปลอดภัยไปต่างจังหวัดแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่ามีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์มีความรู้สึกว่าทุกอย่างจะรู้ว่าอันไหนเสี่ยงก็ไม่ไปพื้นที่ไหนเสี่ยงก็ไม่ไปไปพื้นที่ที่มันไม่เสี่ยงเพราะในมุมหนึ่งก็แนวแบบบางคนอาจจะ adventure นิดนึงคือเดินทางไกลๆเลยเดินทางแบบออกจะแบบบางคนออกต่างประเทศบางคนไปต่างจังหวัดแบบไปไกลๆนิดนึงแล้วก็รู้ความเสี่ยงของตัวเองในระดับหนึ่งฉะนั้นก็ไม่ไปพื้นที่ที่มันแบบไม่ปลอดภัยอยู่แล้วฉะนั้นคนวันจันทร์เดินทางนะคะสัปดาห์นี้แล้วก็ได้ไปกับคนรักได้ไปกับครอบครัวได้ไปกับคนที่แบบโอเคเราเตรียมแผนเรียบร้อยที่มันจะไปก็ไม่มีปัญหาค่ะถือว่าเดินทางได้เลย ในเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างจะ control ได้คือควบคุมการใช้จ่ายของตัวเองได้ดีแล้วรู้ว่าโอเคมีแผนแล้วนะตรงนี้ใช้ตรงนี้นะตรงนี้ใช้ตรงนี้นะก่อนนี้ไว้ใช้ตรงนี้ก่อนนี้ <laughs> วางแผนเรียบร้อยไปเสร็จจบได้โชคลาภสิคะมายังไงคนวันจันทร์โชคลาภสัปดาห์นี้มาจากทะเบียนรถเลยทะเบียนรถนำโชคทะเบียนรถให้โชค เลขทะเบียนรถของคุณให้โชคส่วนมากจับคู่นะคะได้2ตัวแล้วก็ตัวเลขที่นำโชคให้คนวันจันทร์สัปดาห์นี้มากันประจำเรื่อยๆเลยคือ 7 2 2 7 อะไรเงี้ยยึดหลักกันไว้ได้เลยนะคะมาแล้วที่สำคัญร่างกายแข็งแรงค่ะพร้อมเดินทางพร้อมเที่ยวพร้อมผจญภัยพร้อมแบบสนุกพร้อมรู้สึกว่าฉันต้องไปแล้วแหละพลังฉันมาแล้วก็ทุกอย่างคือเรียกว่าเก็บกระเป๋าขึ้นรถได้เลยไปเลยค่ะเดินทางได้ไม่มีปัญหานะคะ ในเรื่องของความรักคนโสดสัปดาห์นี้ไม่โสดนะคะวันจันทร์ไม่โสดนะคะคุณมีความสุขกับคนรักของคุณคุณพาคนรักคุณไปเที่ยวคุณเดินทางกับคนรัก คุณลงตัวเป็นความสัมพันธ์ที่ลงตัวกับความรู้สึกคือรู้สึกว่า ฉันได้รักคนนี้แล้วฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้วฉันตื้อฉันเต็มที่ฉันแบบจีบติดอ่ะ เอาง่ายๆคือแบบวันจันทร์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนมันได้เจอคนที่รักแล้วจีบติดพยายามสำเร็จพยายามจนแบบเขารับรักคุณแล้วอะสัปดาห์นี้เขารับรักคุณแล้วอะค่ะแต่ว่าสำหรับคนมีคู่ก็รักกันดีแต่ในมุมทิฐิมุมแบบหงุดหงิดงอนๆอะไรเงี้ยมีบ้างแล้วก็เป็นความวุ่นวายจากคนรอบข้างรอบตัวซึ่งไม่ได้เกิดจากพวกคุณกันเอง ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรรุนแรงหรอกแต่ว่าน่าจะพากันเดินทางสัปดาห์นี้สำหรับคนวันจันทร์นะคะเขาเรียกว่าพากันเดินทางพากันเที่ยวออกต่างจังหวัดเลย ปลอดภัยทุกอย่างดีค่ะเสริมดวงสักนิดหนึ่ง เสริมดวงให้คนวันจันทร์สัปดาห์นี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการจัดย้ายจัดบ้านถ้าคนที่แบบต้องการเสริมดวงแล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับดวงนะคะสำหรับคนวันจันทร์ก็คือ จัดบ้านโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเก็บของจัดบ้านใหม่ก็คือการจัดพื้นที่จัดบ้านใหม่นั่นแหละค่ะก็คือจะเป็นสิ่งที่แบบช่วยและดีขึ้นฉะนั้นจัดที่อยู่อาศัยนะคะจัดบ้านของคุณนะคะมันจะส่งเสริมและดีต่อตัวคุณโอเค ไปต่อที่วันอังคารค่ะ สำหรับคนวันอังคารในช่วง 27 ธันวาถึง 2 มกราค่ะคนวันอังคารเป็นอย่างไรบ้างมาเดี๋ยวดูคนวันอังคารนะคะในสัปดาห์นี้ทำไมมันดูแบบเหนื่อยๆเหมือนกันเนาะ เหนื่อยๆก็เป็นอารมณ์แบบเหนื่อยๆถึงเวลาได้พักผ่อนนะเนาะแล้วก็เลือกที่จะอยู่กับครอบครัวเป็นหลักเลือกที่จะอยู่กับ บ้านอยู่กับครอบครัว มีเที่ยวเหมือนกันนะคะมีเที่ยวแต่แนวแบบไม่ได้วางแผนสำหรับวันอังคารไม่วางแผนการเที่ยวค่ะแบบแค่แบบ นึกจะไปก็ไปอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าไปตรงนี้กันไหมไปตรงนั้นไหมพอชวนปุ๊บปั๊บก็ไปเลยอย่างเงี้ยไม่มีแผนในการเดินทางค่ะแต่ว่าได้เที่ยวได้ไปได้เดินทางแต่ไม่มีแผนล่วงหน้าแล้วก็หลักๆเลือกอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวไว้ก่อนแล้วการเงินสัปดาห์นี้ดีค่ะก็โอเคเงินรายได้หยิบจับเงินเข้ามือแต่ว่าจ่ายเยอะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาของการจ่ายให้กับครอบครัวนี่แหละจ่ายเพื่อหาความสุขซื้อของนู่นนี่นั่นของฝันของฝากหอบกันไปฝากกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น feel แบบใช้ตังค์กับครอบครัวใช้ตังค์กับการซื้อข้าวซื้อของเป็นอารมณ์แบบสนุกเสี่ยงจับของฝันของฝากอะไรอย่างนี้ ได้เลยฉะนั้นรายได้การเงินดีค่ะแถมรับทรัพย์รับโชคเพราะว่าวันอังคารก็จะเป็นสไตล์ของคนที่แบบก็ชอบลุ้นอ่ะก็จะมีมุมแบบ moment ที่แบบเอ้ยอยากเสี่ยงอยากลุ้นอยากแบบลองนิดนึงอะไรอย่างนี้โชคลาภมาจากบ้านเลขที่เลยนะคะคนวันจันทร์เลขที่บ้านของขอโทษค่ะวันอังคาร เลขที่บ้านของคนวันอังคารนะคะนำโชคให้ฉะนั้นคนวันอังคารสัปดาห์นี้เลขที่บ้านของคุณนำโชคบ้านเลขที่ให้โชคซื้อตัวเลขที่เกี่ยวกับบ้านเลขที่นะคะส่วนตัวเลขที่มาให้โชคคือเลข5เลข1เลข0เลข5เลข1เลข0ให้โชคในสัปดาห์นี้ค่ะก็ซื้อกันไปจัดเต็มกันไปกับคนวันอังคารค่ะ อาจจะน่าห่วงนิดหน่อยเรื่องสุขภาพไหมก็จริงๆก็ไม่ได้รุนแรงแต่ว่าสำหรับผู้ใหญ่แล้วกันสำหรับคนวันอังคารที่มีความแบบเรื่องของความดันไว้นิดนึงนะคะความดัน อาการแบบอ่อนเพลียอะไรเงี้ยนิดหน่อยนิดหน่อย แล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าสำหรับคนที่โสดนะคะคนวันอังคารที่โสดโสดต่อ <laughs> โสดต่อแต่เป็นการโสดแบบเป็น feel แบบอิสระ ใช้ชีวิตได้ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้รู้สึกว่าเหงาอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ชีวิตได้แล้วก็ช่วงนี้ก็อยู่กับครอบครัวแล้วเนาะหลักๆชิลๆสำหรับคนมีครอบครัวแล้วก็ดูแลกันดีๆความคิดความเห็นอาจจะไม่ตรงกันบ้างเงื่อนไขความขัดแย้งดูไม่เข้าใจแต่คุณเป็นคนที่พอได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาก็รู้สึกมันก็เป็นบรรยากาศที่เป็นความสุขของตัวคุณนะคะการอยู่กับครอบครัวการได้พูดคุยกันได้ อยู่กันพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยปู่ย่าตายายอยู่พร้อมหน้าได้เที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยได้เลยค่ะก็เดินทางได้อยู่แล้วเพราะว่าคนวันอังคารก็อย่างที่บอกแหละไม่ต้องมีแผนแค่แบบคุยกันรู้สึกว่าไปไหมไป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 เลยอะไรอย่างนี้เสริมดวงหน่อยสิ เสริมดวงของคนวันอังคารนะสัปดาห์นี้ ให้ทำบุญที่เกี่ยวกับการเขาเรียกว่า ถวายน้ำตักบาตรใส่บาตรถวายน้ำเลี้ยงน้ำอะไรเงี้ยค่ะได้หมดนะคะทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำแล้วก็เป็นอารมณ์แบบร่วมบุญกับคนอื่นเขามีถวายผ้าป่าเขามีร่วมบุญทำอะไรร่วมบริจาคเข้าไปนะคะเป็นการร่วมบุญร่วมด้วยช่วยกันอันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณในช่วงสัปดาห์นี้ ไปเลยค่ะไปต่อที่ คนวันพุธ วันพุธในช่วง 27 ถึง 2 มกราคมค่ะวันพุธเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูสำหรับคนวันพุธนะคะว่าสัปดาห์นี้ของคุณมีอะไรที่คนวันพุธต้องรู้บ้างโอเค คนพุธสัปดาห์นี้ดูใจร้อนจัง <laughs> ดูใจร้อนจังดูแบบอ๋อใจร้อนนะคะดูใจร้อนดู เหมือนไม่สบายใจมีเรื่องให้แบบหงุดหงิดใจแล้วก็รู้สึกว่าคุณแค่จิตใจของคุณความไม่สบายใจของคุณคุณเหมือนกับรู้สึกว่าคุณจะไม่เอาละทิ้งทุกอย่างที่เป็นเรื่องของความทุกข์ไว้กับปีนี้แล้วคุณจะรับความโชคดีในต้นปีหน้าปีใหม่ฉะนั้นคนพุธคุณมีโชคนะคะมีโชคแบบเรียกว่า แบบเหมือนกับทุกอย่างมาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโชคเข้าโชคเข้าโอกาสของโชคลาภดวงดีประสบความสำเร็จแล้วก็ทุกอย่างมาแบบเร่งแล้วก็ด่วนมากทะเบียนรถนำโชคนะคะสำหรับคนวันพุธนะคะแล้วสัปดาห์นี้ด้วยความว่าบางทีเหมือนใจร้อนนี่อยากให้มันได้เร็วๆอยากให้มันมาไวๆอะไรเงี้ยค่ะใจร้อนใจร้อนมีดวงเดินทางแต่เป็นการเดินทางแบบเร่งด่วนรีบเร่งเร่ง เหมือนกับอยู่ดีๆต้องไปต้องมาต้องอะไรอย่างเงี้ยก็ไปก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องดูแลเรื่องของสุขภาพนิดนึงเพราะว่า1คือสายตา2คือเรื่องของเกี่ยวกับพวกความดันอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหานิดนึงหัวใจทำงานหนักหน่อยๆดูแลตัวเองดีๆนะคะเพราะว่าดูแล้วเหตุการณ์ตอนนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าคุณรู้ว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ความรู้สึกที่มันแบบ มีความ รีบเร่ง แล้วก็ด่วนๆไปหมดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยากทำนู่นอยากทำนี่แต่โอเคคุณรู้ว่าพอละกับปัญหา ไม่เอาแบบนี้ละคุณจะเป็นคนในเวอร์ชั่นใหม่ละที่คุณรู้สึกว่าในปลายปีนี้เนี่ยช่วง 27 ถึง 2 มกราคมมันทำให้คุณรู้เลยว่าโอ้โหความวุ่นวายอะไรต่างๆนานาทั้งหลายแหละฉันจะทิ้งไว้ในปีนี้แล้วแหละแล้วปีหน้าฉันจะรับโชคฉะนั้นโอกาสของโชคมาแน่นอนนะคะในเรื่องของ อ๋อบอกตัวเลขหรือยังยังเนาะตัวเลขคือตัวเลข3กับ5นะคะ35 35กับ 35กับ19ที่ให้โชคกับคนวันพุธในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็ตัวเลขคือทะเบียนรถเนาะที่นำโชคให้แล้วก็ในส่วนของความรักคือถ้าสำหรับคนโสดแต่มันยังไม่ได้พร้อมเริ่มต้นแต่มันมีคนเข้ามานะ มันมีคนเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันถูกใจมันแบบว่าหน้าตาดีค่ะก็โดนใจโดนจิตโดนใจกันไปแบบโดนใจโดนตกกันไปกับบุคคลนั้นแต่ว่าโอเคมันอาจจะยังไม่ได้สานต่อยาวมากมายแต่ถือว่าก็ได้เจอคนที่รู้สึกว่าเหมือนโดนต้องมนนะคะโดนตกนะแต่สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้ใจเย็นๆร่มๆเลยนะคะเพราะว่ารู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นอะไรที่แบบว่ามัน ความเห็นความคิดมันดูขัดอกขัดใจไปเสียหมดแล้วก็เรื่องของความแบบว่าคำพูดคำจาที่ประชดประชันกันสุดฤทธิ์นี่เกิดขึ้นได้บ่อยมากนะคะสำหรับคนพุธช่วงนี้จะเขาเรียกเชือดเฉือนนะคะวาจาเชือดเฉือนนะคะโอเคมาเดี๋ยวเสริมดวงให้หน่อยสิวันพุธดูแบบว่าต้อง ไปทำบุญพวกทำบุญลงศพไปทำบุญคนป่วยคนเจ็บโรงพยาบาลอะไรเงี้ยทำไป อะไรที่เป็นเรื่องของการทำแล้วก็ลองสะสางพื้นที่ตัวเองด้วยการเก็บของหรืออุปกรณ์อะไรที่มันไม่ได้ใช้นะคะเขาเรียกว่าเหมือน จริงๆก็คือการทำความสะอาดเนาะแต่เป็นการแบบโละของทิ้งเก็บของทิ้งคืออะไรที่มันแบบไม่ได้ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเก็บทิ้งเลยอะไรที่มันแบบ คงไม่ได้ใช้จริงๆอะไรเงี้ยทิ้งไปซะทิ้งไปซะโอเคไปต่อที่คนวันพฤหัสค่ะ วันพฤหัสในช่วงสัปดาห์นี้คือ 27 ธันวาคมถึง 2 มกราคมในช่วงสัปดาห์สิ้นปีเลยแล้วคนพฤหัสจะเป็นยังไงดูซิดูซิสำหรับคนพฤหัสสัปดาห์นี้นะคะวันพฤหัสนี้คุณอยากทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูซิหรือมีความรู้สึกแบบอยากทำหลายอย่าง มันเป็นอารมณ์เหมือนคนพฤหัสคือแบบหนึ่งคืออยากทำบุญก็อยากไปนะห่วงบ้านก็ห่วงนะ อยากไปเจอคนนั้นคนนู้นคนนี้นะแต่สุดท้ายแล้วก็แบบไม่เอาดีกว่าระวังตัว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็แปลกดีนะคือคนพฤหัสเนี่ยอยากทำหลายอย่างเลยช่วงสิ้นปีเนี่ยเป็นอารมณ์แบบอยากไปอยากไปอยากเจออยากนู่นอยากนี่อยากนั้นแต่กลัวระวังระวังคือ save ตัวเองสูงมาก safety สูง safe zone สูง safety สูงแล้วก็รู้สึกแบบโอเคไม่ไปดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเน้นน่าจะมีโอกาสของการได้แบบ เปย์ตัวเองแทน เปย์ตัวเองดีเฉยดีเฉยคือแบบว่าไหนๆไปไหนไม่ได้แล้วไหนๆแบบโอเคอยู่บ้านละกันคือสุดท้ายแล้ววางแผนนู่นนี่เสร็จสับเบเสร็จไม่ไปละกูคืออารมณ์แบบกลัวไปหมดระวังไปหมดระแวงไปหมดอาจจะด้วยสถานการณ์เนาะโควิดนู่นนี่นั่นคนพฤหัสก็จะเป็น อาการของคนที่ต้อง save พื้นที่ตัวเองมากกว่าคนอื่นนิดนึงก็เลยแบบอ่ะไม่ไปไม่ไปสรุปทำบุญกับเปย์ตัวเองซื้อของให้ตัวเองไปเลยเสร็จจบซื้อของเข้าบ้านซื้อของให้ตัวเองซื้อของใหม่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่อะไรเงี้ยค่ะจัดบ้านใหม่ แล้วก็รู้สึกว่าให้รางวัลด้วยการแบบ เหมือนลงทุนอะลงทุนให้ตัวเองก็คือบางคนก็อาจจะนั่นแหละซื้อของ ซื้อสลากลงทุนอะไรให้กับตัวเองเพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเองในช่วงปีใหม่นี้เหมือนอยากได้อะไรก็ซื้อเลยค่ะเปย์ตัวเองนะคะเป็นอารมณ์นั้นการเงินดีนะคะเงินแบบมีเพียงพอเก็บประหยัด save ได้แล้วก็ลงทุนได้รวมถึงได้รับเงินมีปันผลมีโบนัสเกิดขึ้นอีกอ๋อได้ของฝันอีกโอ้โชคดีมากเลยคนวันพฤหัสเนี่ยโชคลาภนะคะในเมื่อเงินเข้าขนาดนี้ก็ต้องมีโชคโชคลาภมาจากบ้านเลขที่ค่ะคนพฤหัสบ้านเลขที่ของคุณนำโชคให้นะคะเลขที่บ้านให้โชคส่วนตัวเลขก็คือ4กับ6 6กับ4อะไรเงี้ย4664นำโชคให้ความรักนี่ต้องบอกว่าแซ่บจัดแซ่บจัดนะคะใครโสดนี่บอกเลยว่าเป็นความโสดที่ไม่ธรรมดาค่ะแอบซ่อนค่ะไม่สนิทแน่นอนไม่ใช่โสดสนิทแน่นอนต้องมีใครสักคนที่เป็นสิ่งที่แบบเป็นความสุขเป็นความสุขของคุณแบบเงียบๆเก็บๆเป็นความสัมพันธ์ที่แบบระวังแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ช่วงนี้จะ เรียกว่าแอบแซบนะคะแอบแซบแล้วก็รู้สึกว่า คนวันพฤหัสนี้หยอดเก่งนะ คือเหมือนกับว่า ทำตัวเหมือนโสดอะจริงๆแล้วจริงๆก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยแต่ว่าจะทำตัวเหมือนโสดมากคือหยอดเก่งหยอดเก่งแต่ไม่เอาจริงนะแค่หยอดเฉยๆแต่คนมีคู่ช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะมีความสัมพันธ์ที่โอเคมั่นคงประคองแต่ก็ต้องหนักแน่นเพราะว่าความสุ่มเสี่ยงของคนวันพฤหัสคือเป็นแนวแบบว่า ชอบหยอดไงชอบหยอดคนอื่นแต่ดูก็ระวังอยู่แต่ว่าพอไอ้ความชอบหยอดบางทีมันก็เผื่อไผ่ได้นะเผื่อไผ่ได้นะคะระวังนิดนึงนะเสริมดวงสักนิดหนึ่งสิ โอ้ จำเป็นต้องทำบุญแล้วแหละ ก็คือโอเคอย่างคือคุณเป็นสายบุญใจบุญอยู่ในระดับหนึ่งละแต่ว่าอาจจะต้องบังคับตัวเองนิดนึงอาจจะต้องไปเหมือนกับสิ้นปีปีใหม่เนาะไปไหว้พระไปขอพรนิดนึงนะคะไปขอพรจะเป็นจะต้องไปขอพรจะเป็นจะต้องไปไหว้พระสักนิดนึงเพื่อเสริมบุญเสริมบารมีแล้วก็จะได้รับปีใหม่ให้แบบปังขึ้นไปดีขึ้นไปอีกนะคะ จบละมาต่อที่วันศุกร์ค่ะ คนวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ27ธันวาคมถึง2มกราคมค่ะ คนวันศุกร์มีอะไรที่คุณต้องรู้บ้างมาวันศุกร์เรื่องใช้จ่ายเลยเป็นเรื่องของการใช้เงินจ่ายตังค์จริงๆมันก็เป็นการจ่ายตังค์แบบหาความสุขให้ตัวเองช้อปปิ้งออนไลน์นู่นนี่นั่น <laughs> มีช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยนะเป็นดวงของคนที่แบบใช้เงินจ่ายตังค์มีรายจ่ายมีค่าใช้จ่ายเป็นช่วงที่แบบรู้สึกว่าได้เงินมาปุ๊บก็คิดเลยว่าจะไปซื้ออะไร นี่โทรศัพท์เลยคนวันศุกร์ซื้อโทรศัพท์ ซื้อโทรศัพท์ซื้ออะไรที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ลงทุนให้ตัวเองแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มันมีเรื่องของการงานเข้ามา คนอื่นอาจจะแบบดูว่างแต่คนวันศุกร์ก็จะต้องคิดแบบเหมือนวางแผนต่อว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำอะไรเพิ่มจะขยับยังไงเพิ่มแล้วก็มองเห็นช่องทางหาตัวช่วยละฉะนั้นคนวันศุกร์ก็จะหาตัวช่วยมีช่องทางเจอมิตรเจอคนส่งเสริมแต่ช่วงนี้รายจ่ายเยอะมากสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการใช้เงินจ่ายตังค์การเดินทางก็เหมือนกับโอเคใครไปไหนไปด้วยไปเป็นเพื่อนช่วยเขาช่วยแชร์กันไปแชร์กันออกแล้วก็ไปด้วยกันแล้วก็เป็นแนวแบบพึ่งพากันแล้วเหมือนกับจะไม่ได้ไปคนเดียวคนวันศุกร์จะไม่เดินทางคนเดียวจะไม่ไปไหนคนเดียวจะต้องมีเพื่อนไปหรือไปเป็นเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ สำหรับคนที่แบบต้องการเสี่ยงโชคเรื่องของแบบรับรอยเรื่องของการเสี่ยงโชคคือสัปดาห์นี้ของคนวันศุกร์นะเรื่องโชคลาภก็จะมาจากเบอร์โทรศัพท์ตัวเองแล้วก็คุณเป็นดวงที่ต้องจับคู่นะเวลาเล่นก็จะสมมติก็จะมา2ตัวตัวเลขก็จะเป็น2กับ9นะคะ2992อะไรเงี้ยจะนำโชคให้แล้วในส่วนของความรักถ้าสำหรับคนโสดช่วงนี้มันเป็นความโสดแบบมีเพื่อนเพื่อนคุยมิตร ก็ยังเป็นระดับของการเป็นเพื่อนนะคะเป็นการคุยกันแต่สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้หนักแน่นค่ะเพราะความสัมพันธ์ที่มันเป็นอะไรที่มันเหมือนกับไม่ชัดเจนคลุมเครือวุ่นวายยังแบบว่า มีอยู่กับคนนี้ห่วงคนนั้นอยู่กับคนนั้นห่วงคนนี้อะไรเงี้ยวุ่นวายไปหมด เดี๋ยวเสริมดวงสักนิดนึงซิวันศุกร์ วันศุกร์เสริมดวงด้วยการจัดบ้านตัวเองนะคะบริเวณหน้าบ้านอ่ะเขาเรียกเก็บฝาดจัดพื้นที่บริเวณหน้าบ้านตัวเองค่ะ ฝาดบ้านนะคะ <laughs> เช้ามาฝาดบ้านเองแต่เช้าอะไรอย่างงี้ฝาดหน้าบ้านบริเวณหน้าบ้านต้องเก็บเองฝาดเองแล้วจะทำให้ดวงดีขึ้นและส่งผลดีต่อคุณนะคะสำหรับคนวันศุกร์ค่ะ โอเคจบแล้ววันศุกร์ไปต่อที่คนวันเสาร์เลย คนวันเสาร์ในช่วงสัปดาห์นี้ วันเสาร์ เดินทางค่ะเดินทางพร้อมเดินทางพร้อมออกเดินทางวันเสาร์เรียกว่าเดินทางทั้งต่างจังหวัดทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งต่างประเทศก็มีคือเรียกว่าเดินทางกันเรียกว่าสุดฤทธิ์สุดเดชไปเลยนะคะฉะนั้นใครวันเสาร์เนี่ยช่วง27ถึง2 27ธันวาถึง2มกรานี่เป็นอะไรที่แบบ น่าอิจฉามากไม่ได้พักได้ผ่อนไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเดินทางกันเรียกว่าข้ามวันข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีกันทีเดียวฉะนั้นคนวันเสาร์เดินทางได้เที่ยวได้ไปใกล้ได้ไปไกลได้ไปต่างจังหวัดได้ไปโอ้โหเรียกว่าไปทุกที่ดีกว่าที่คุณต้องการไปเรียกว่าเดินทางเนาะบางคนก็ไปน้ำนะไปน้ำไปดู ขึ้นเขาก็มีนะ <laughs> บางคนก็ไปชมอากาศเย็นๆบางคนก็ไปแบบว่าอารมณ์แบบว่าขึ้นเขาก็มีบางคนก็ไปแบบว่า ทะเลน้ำเขื่อนอะไรอย่างเงี้ยได้เลยเป็น feel แบบเที่ยวต่างจังหวัดเป็น feel เที่ยวต่างจังหวัดเลยใกล้ไกลด้วยได้หมดเพราะว่าเดินทางทั้งไกลทั้งใกล้แล้วจริงๆก็เดินทางยาวๆเลยนะคะถือว่าเหมือนไม่ได้หยุดอ่ะไม่ได้พักเรียกว่ายิงยาวเลยสำหรับคนวันเสาร์คือเดินทางแน่ๆการใช้จ่ายไม่ต้องห่วงเพราะว่ามีเงินเพียงพอที่จะใช้จะจ่ายแล้วก็มีเรื่องงานที่ในสัปดาห์นี้คนวันเสาร์ก็จะมีเรื่องงานที่มองเห็นโอกาสที่จะขยับและทำแล้วก็เริ่มต้นและไปต่อลุยค่ะเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงเป็นช่วงข่าวดีเป็นช่วงของโอกาสที่จะได้ทำได้ลุยนะคะโชคลาภในเมื่อแบบเดินทางใช้ตังเงินคล่องนะคะทะเบียนรถคุณนะให้โชคทะเบียนรถคุณให้โชคส่วนตัวเลขก็คือแบบ ตัวเลขก็คือเลขทะเบียนรถนั่นแหละเพราะว่า หลักๆก็จะมีเลข0เลข0กับเลข4เลข8ที่ให้โชคเลข0เลข4เลข8ให้โชคแล้วก็ทะเบียนรถของคุณให้โชคนะคะ ความรักก็มีโอกาสของการปิ๊งเหมือนกันนะเดินทางก็พบรักได้นะคะเดินทางก็แบบว่าพบรักได้ปิ๊งปิ๊งได้มีอารมณ์แบบ อาจจะแบบเจอใครสักคนนึงที่รู้สึกถูกใจแล้วก็ ลองคุยค่ะก็อยากจะคุยก็ลองคุยอะไรเงี้ยได้คุยได้แต่คนมีคู่แล้วช่วงสัปดาห์นี้เที่ยวใช่ไหมไปด้วยกันบางคนก็มาหอบลูกหอบหลานไปด้วยกันหมดทั้งบ้านนั่นแหละแล้วบางคนมีข่าวดีอีกเที่ยวแล้วก็กลับมามีข่าวดีท้องนะ <laughs> ท้องนะ ท้องได้นะวันเสาร์สัปดาห์นี้โอเคถือว่ามีความสุขกับการเดินทางมีความสุขกับการ ท่องเที่ยวแล้วก็รู้สึก ได้พักได้ชิล ได้ใช้จ่ายคล่องตัวคล่องมือเรียกว่าเงินแบบว่าปรื๊ดปรื๊ดมากปรื๊ดเลยจ่ายอย่างเดียว <laughs> โอเคไม่ได้เดือดร้อนถือว่า happy แล้วก็สบายใจนะคะ เสริมดวงสักนิดหนึ่งซิ เสริมดวงสักนิดหนึ่งเสริมดวงสักนิดหนึ่ง ถ้าสำหรับการเสริมดวงนะคะ เน้นคนวันเสาร์ก็คือเที่ยวแล้วสิ่งที่ต้องเสริมดวงคืออย่าลืม คุณพ่อคุณแม่ เป็นดวงที่เดี๋ยวปีใหม่นี้สำหรับคนวันเสาร์เป็นการเหมือนขอพรนะคะ ก็คืออาจจะเป็นของฝันเงินทองอะไรก็ตามแต่ที่ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เป็นการขอพร ซึ่งก็จะทำให้เกิดผลดี แล้วก็ทำให้ดวงของคุณดีขึ้นไปอีกนะคะ โอเคค่ะ จบแล้วกับดวงรายสัปดาห์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามหมอทรายนะคะ ขอบคุณค่ะ